อยู่ปราจีนบุรีนะครับมีปัญหาเรื่องการค้ำประกันน้องชายไปค้ำประกันจากนั้นโดนฟ้องอายัดบ้านทำไงดีไม่อยากจะเสียบ้าน น่าเห็นใจมากครับที่ผมเตือนคุณผู้ชมมาตลอดติดตามรายการนี้มานะครับทั้งเก่าทั้งใหม่แล้วก็พูดซ้ำๆๆๆแล้วก็พูด <laughs> พูดทุกวันย้ำทุกวันนะนะ ว่าสิ่งที่คุณไม่ควรทำเนี่ยมีอยู่สองสามประการนะหนึ่งก็คืออย่าค้ำประกันให้ใคร นี่ค้ำประกันน้องชายนะ น้องชายไม่ผ่อนนะ เขาก็เลยยึดทรัพย์ในประกันไปขายแล้วทรัพย์ในประกันก็คือบ้านนะบางทีมีบ้านอยู่งานเดียวอ่ะแล้วไปอยู่ไหนอ่ะ นี่คือจากการค้ำประกันเลยเนาะ แม้กระทั่งลูกก็เถอะท่านมีลูกแล้วไปทำธุรกิจหรือไปลงทุนไปถ้าคุณเป็นลูก คุณอย่าเอาทรัพย์ชิ้นสุดท้ายซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพ่อแม่เนี่ยไปค้ำประกันเจ้าหนี้แล้วคุณเอาเงินไปทำธุรกิจ และถ้ามันสำเร็จใช่พ่อแม่จะอยู่อยู่ดีมีสุขไปกับคุณแต่ถ้าคุณล้มเหลวขึ้นมาคุณหนีเจ้าหนี้แล้วก็เจ้าหนี้ก็มาฟ้องกับนายประกันยึดบ้านที่พ่อแม่อยู่พ่อแม่จะไปอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยเกิดขึ้นซ้ำซากเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดไม่ใช่ว่าไม่ให้พี่น้องไม่ช่วยกันหรือว่าให้ลูกไม่รักพ่อรักแม่ไม่ใช่ แต่ว่าต้องดูในข้อที่จริงเรื่องการค้ำประกัน ดูให้ดี สองก็คือเรื่องของการขายฝาก ไม่จำเป็นคือบอกว่าต้องไม่ขายฝากอะ ไปจำนองเอา ถ้ายังไงมันร้อนขนาดไหนก็อย่าขายฝาก ขายฝากหลุดแล้วหลุดเลยจำนองไม่หลุดก็สามารถที่จะมาเอ่อเรียกคืนกันได้นะครับมีส่วนคืนได้ต่อไปถ้าจำนองเนี่ยนะแต่ถ้าขายฝากหลุดแล้วหลุดเลยนี่ที่ฝากย้ำไว้เป็นประจำและเรื่องที่สามระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ